ตามรอยฮอยผู้ไท ชุดขอแต่งขอแปงฮีตคองผู้ไท ตอนที่เก้า เป็นความเว้าผูกแหนเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือลู่ล่าม หลังจากจำข้าวจำไข่แล้ว ก่อนละเว้าเนื้อหาหลัก ขอแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับการแต่งงานของผู้ไททางอื่นจักหน่อย คลิปนี้ได้แทรกข้อมูลการสืบค้นจากงานวิจัยเรื่อง บ้านภู อัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ชาวผู้ไท ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพิ่นเปิดให้ดาวน์โหลด เฉพาะบทที่สองกับบทที่สาม ข้อมูลยังมีละเอียดกะดอ ยังมีได้ชื่อผู้วิจัย คันหาเห็นก็ละเชื่อนำหลังอยู่เด้อคำอธิบายเด้อ แต่สถานที่เก็บข้อมูลคือบ้านภู ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร สัมภาษณ์คนพื้นถิ่น เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่หน้าสี่สิบเก้า เพิ่นสรุปว่า การแต่งงานชาวผู้ไทบ้านภูฮ้องว่าพระสู่หรือปะซู และลำดับโดยย่อคือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไปโอม การโอม แปลว่าการสู่ขอโดยพ่อล่ามกับผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงฮ้องว่าลุงตาพาเข้า ขั้นตอนที่สองฮ้องว่าหมาย คือการจับจองตัวเจ้าสาว โดยพ่อล่ามแม่ล่าม ขั้นตอนที่สามส่งของฝาก ขั้นตอนที่สี่เอ็ดปะซูหรือพะซู ขั้นตอนที่ห้าฮ้องว่าแปงออก ขั้นตอนที่หกฮ้องว่ากินดอง ขั้นตอนที่เจ็ดฮ้องว่ากินด่าง ขั้นตอนที่แปดฮ้องว่ากินซอด ขั้นตอนที่เก้าฮ้องว่ากินหมูถมห้อย ขั้นตอนที่สิบฮ้องว่าเค้นเขย ทางอื่นว่าเคียนเขย ขั้นตอนที่สิบเอ็ดกินลาม ส่วนรายละเอียดแต่ละขั้นตอน เพิ่นผู้วิจัยก็มีได้ลงรายละเอียดอยู่ในบทคัดย่อ ขอขอบคุณผู้วิจัยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเด้อ มาต่อเรื่องฮีตคองผู้ไท ใช้คำว่าเป็นกิจกรรมของพ่อล่ามผู้เรียบเรียง เพิ่นมีได้กล่าวถึงบทบาทของแม่ล่าม คือทางบ้านภูไทฝ่ายเหนือเด้อ คำเว้าอันดับที่สิบหก พ่อล่ามผูกแหน คำเว้าอันดับที่สิบหก พ่อล่ามผูกแหนเจ้าบ่าวว่าแนวนี้ ฮ้ายกวาดหนี ฮ้ายกวาดหนี ดีกวาดเฮา ดีมาใส่ ใหญ่มาแทน ผู้แหนเบิงซ้าย เฮอขวัญมา ผู้แหนเบิงขวา เฮอขวัญเต้า ผู้แหนเจ้า คนประเสริฐโผขวัญ เฮอฮักกันแพงกันเด้อ อย่าสิไล่ห้ามหาง เฮอเป็นโผขวัญเมแก้ว แนวแน่นแทนคอด เฮอขึ้นฮอด ตั้งแต่ข้าวอย่าได้ เป็นสูคู่ข้อง พี่และน้อง ทั้งเจ้าโคตรลุงตา ได้พากันมาโฮมสู่ขวัญในวันนี้ ขอให้สองสีเจ้าฮักกันเสมอพระเนตร โดยเดชคุณพี่น้องได้มาคุ้มเลี่ยมงำ ขอคุณธรรมปกเจ้าเก้ากระหม่อมจอมขวัญ เป็นโพก็คือแพงเมเด้อ อย่าสิไล่ห้ามหาง เฮ้อค่อยพากันสร้าง เฮิรนซ่านก็คือเพิ่น เฮ้อค่อยอด เฮ้อค่อยเยิน ยังสิได้ต้อนคำ เพิ่นว่าสุขอยู่ใต้โลกลำ นำส่งสรรเสริญ เจริญพรความสุข สี่ประการลงท้าย คืออายุวรรณะสุขะพละหมาย เฮอโผเมมัน นำกันเท่าสุดโส โพกะเมคู่นี้ เสิร์นแล้วเฮอมันยืน มันยืน เออ และก็ผู้แหนเจ้าบ่าว อันดับที่สิบเจ็ด พ่อล่ามผู้แหนเจ้าสาว ว่าแนวนี้ หายกวาดหนี หายกวาดหนี ดีกวาดไว้ ดีมาไล้ ใหญ่มาแทน ผู้แหนซ้าย เฮอขวัญมา ผู้แหนขวา เฮอขวัญเต้า เอา ผู้แหนเจ้า นางนาฏผู้เป็นเม ละได อย่าได้เสีแห่งเอิน เชิญขวัญเฮามาโฮม โพกะเมมานั่งโลม คนเฒ่ากะแห่แห่ แทนฮักคอดแต่ฟ้า เฮอมาล้มน้ำโผ ได้นางเอ้ย ตัวของนางเป็นเม เฮอฮักแพงโผแก้ว แน่พ่อแม่ฮักนาดน้อย บุตรีตัวลูก ปลูกเฮอเป็น นอกแก้ว แท่นสร้างสมเฮิน อย่าได้เบิน อย่าได้หาย อย่าได้นายสร้างกัน ฝ่ายเส้นนี้แล้ว เอามายกผูกพัน เคี่ยนแขน จองจูงลุงปลา พากันโฮม พากันเอิญ พากันเซิน พากันถูก ผูกแขนนางเสมื้อนี้ ขวัญเจ้าอย่าสิหนี เข้ากะมี ใกล้ต้มกะได้ ใบแบงกะหักหลาย อ้ายและน้องได้มาผูกแพงขวัญ เป็นมงคลสมรสคอยเจริญเมื่อนา ขอให้สุขอยู่สร้างเจริญแล้ว ให้มันยืนมันยืนเด้อนาง ตามรอยฮอยผู้ไท ไทคำว่า ชุดขอแต่งขอแปลงฮีตคองผู้ไท ตอนที่เก้า ผู้แหนคู่สมรส จบแล้วได้ จบแล้วได้ ฟังคลิปที่สิบ การเค้นเขยหรือการเคียนเขย ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งแยงแบ่งปัน สืบสานตำนาน ฮีตคองน้ำเหนียวเด้อ สบายดี